มื้อนี้ตาพองยายจีนมาเก็บเห็ดเด้อพี่น้องเด้อ หาเลาะโคก ตาพองยายจีนมาหนองหิน ก็เลยมาหาเก็บเห็ด โคกกะฮกฮก หาเก็บเห็ดแดง ตัวนี้เด้ นี่เด้พี่น้อง เห็ดแดง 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 เห็ดดำ เห็ดแดง มาสวยๆ มาสวยๆ นะ ก็ได้สี่ห้าดอกนะ ได้สี่ห้าดอกแล้วล่ะ สิได้พอแกงบ่น้อมื้อนี้น้อ หาเลาะเบิ่งก่อน โอ้ นี่เด้ ดอกหนึ่ง โอ้ คือดอกงามแท้วะ ดอกนี่ ดอกงามขนาดพี่น้อง บ่มีหมู่มันบ่ อยู่เป็นแปน อยู่เป็นแปน เห็ดนาขาว เห็ดนางัวตัวนี้ มันก็ได้สี่ห้าดอก โคกฮกให้ โคกฮก โคกฮก สิได้กินบ่น้อมื้อนี้น้อ ย่างหาเลาะก่อนพี่น้องเอ้ย เคยออกอยู่นำหมู่นี่ตัว <coughs> อุ้ย แต่ว่าคนเคลียร์ เห็ดออกแต่โดนแล้วเนาะ หายากอยู่ โดนจั่งพ้อดอกหนึ่ง สิได้แกงบ่น้อ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ที่ติดตามคลิปยายจีนตาพอง อยู่ช่องอิสานบ้านยายจีนนี่ล่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ